วีระคาร์เซอร์วิสครับ เชฟโรเลต ทำอะไรเอ่ย เชฟโรเลต
สวัสดีครับ
นี่ครับทำอะไรครับ
นี่มันวีระ คาร์เซอร์วิสใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อครับ
เทเบเซอร์
เมื่อกี้ว่าผมโทรมาติดต่อ
ทำอะไรฮะ
มาจากชลบุรีนะฮะที่ว่าเฟืองท้าย
อ๋อ
ที่ว่าโทรหาพี่
ได้
เลยมาเลยครับ
ครับครับ หอนใช่ไหม
หอนครับ
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ความเร็วน่าจะประมาณ100ขึ้นครับพี่
โอ้ขึ้น100เลยเหรอ ช้าๆหอนไหมฮะ
ช้าๆไม่
50 60 80
80นั้นตัวนั้นถ้าเกิดว่าลากไปจะดังหน่อย
อ๋อ
90 90น่าจะเริ่มดัง
ได้เดี๋ยวผมเช็คให้ เดี๋ยว เอาหน้าเข้ามานี้ก็ได้ฮะจอดรอในนี้ก็ได้ฮะจอดตรงๆเลย เชฟโรเลท เทลเบลเซอร์นะครับอาการเฟืองท้ายหอน มาถึงแล้วจากธนบุรีนะครับเดี๋ยวการดูแลให้วีระคาร์เซอร์วิส สำหรับงานเช้านี้นะฮะ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ ให้เขามาจอดรอก่อน เราจะเอานี้ออกมันเกะกะ ไม่มีที่จอด พอละบอกครับ ขอดูเลขไมล์นิดนึง
ได้ไหมครับ
เลขไมล์ 206,000นะเลขไมล์206,000เลขไมล์206,000ครับ
ผมยังไม่ปรับเครื่อง
เดี๋ยว นั่งรอสักพัก
ได้ครับพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวเช็คเครื่องครับ
ดับเครื่องกันเลยครับ
ครับ